ข้าวก้อนด้วย
เอา กิวกิวเอาอันนี้ขึ้นข้างบนอันหนึ่งดีกว่าวันว่าเพราะว่า น่าจะวางไว้สูงจะดีกว่า ตรงนี้มันเป็นรอยรอย แล้วก็มาถักถักถักนั่งถักไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานานยังครับ
มานานแล้วค่ะ
สพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสัทธาอาลักขาตุติ สมันตาจักวาเลสุอันตลาสุนันตุสัคโมคทัง ปริตวานาเมตังสเมตาภาทันตา อาวิคิตจิตาปริตังพนันตุ วิมาเน ทีเประเทจาคาเมตารุวนาคหเนเกโลอายัมพะทันต โยเตโช สัพพะทุกังเวนาสันติ องค์การพินทุนาทโมัชเช นะกาโลสุวรรณโนเจวะ โมกาโลโกนาคมโนนะราธิเตโมกาโลมายะ สุขายะ พระราหูเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุลาคันตุ อาโลคเยนะ สุเขนะจา มาถวายแต่ท่านพระราหู ขอท่านพระราหู จงช่วย คุ้มครองรักษา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงปราศจาก ทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง มีโชคมีลาภ และนำความร่ำรวย ความสำเร็จ ได้เป็นเศรษฐี ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ นะ ราหุ ปะชัง มะมะ สุริยันติ สัพเพสัตตา ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่างรุนแรงมาก ก็เลย บรรดา ครอบครัวไปอยู่ณถิ่นอื่น เสร็จแล้วก็ก่อนที่จะไปท่านเศรษฐีก็เลยยกที่ดินให้กับ วัดเพื่อเป็นที่ธรณีสงฆ์ เสร็จแล้วก็ครอบครัวท่านเศรษฐีก็ย้ายไปอยู่ต่างเมือง ไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองอื่น พออยู่ต่อ ให้เป็นงานใหญ่เลย ราหูก็จัดงานใหญ่ เสร็จแล้วก็นิมนต์พระมามากมาย
โอ้ยสวยมากเลย